สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นการจัดทัพ Necron 2,000 แต้มจากกล่อง Battleforce Hypercrypt Legion นะครับ ซึ่งกล่องนี้เป็นกล่องพิเศษที่จะมาช่วงปลายปีนี้นะครับ ใครที่อยากได้ควรจะรีบสั่ง pre เอาไว้ตามร้านใกล้บ้านนะ เพราะถ้าเกิดว่าหมดแล้วคือหมดเลยนะครับ จะหาใหม่ก็ค่อนข้างยากอยู่ต้องรอคนจองไว้หลุดมาให้เราซื้อต่อนะครับ คลิปนี้ครับได้รับการสนับสนุนโดย Legendary War Game ร้าน War Game ระดับตำนานที่บางใหญ่ครับ จัดทัพแล้วของขาดอยากหาของเพิ่มไปที่ร้านได้ จัดทัพแล้วอยากหาเพื่อนเล่นไปที่ร้านได้นะครับ แล้วกล่องของ Hypercrypt Legion เนี่ยมันให้อะไรเรามาบ้างล่ะ อันดับแรกครับ ให้ Necron Warrior 10 ตัว กล่องนี้ก็เป็น unit พื้นฐานที่ใช้ได้กับ Necron แทบทุกทัพนะครับผม แล้วก็เป็นตัวประกอบที่เลือกประกอบได้ครับ คือ Triarch Praetorian กับ Lychguard ครับผม มันให้มา 10 ตัว คุณจะประกอบอย่างละ 5 ก็ได้ หรือจะประกอบเป็น Triarch เนี่ย 10 ตัวก็ได้ หรือจะเป็น Lychguard 10 ตัวก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมว่า Lychguard 10 ตัวจะดู work กว่านะฮะ แล้วก็ Overlord with Translocation Child คือตัวนี้ 1 ตัว สุดท้ายครับก็คือ Void Dragon 1 ตัว คนเปิดกล่องนี้เพราะอยากได้ Void Dragon กัน ดูมูลค่ากันหน่อยดีกว่า Necron Warrior เนี่ย1,800 Triarch เนี่ย มัน 2 กล่องก็ 4,300 Void Dragon 4,450 แล้วก็ Overlord 1,450 ทั้งกล่องเนี่ยประมาณ 12,000ครับผมถ้าซื้อแยก แต้มรวมประมาณ 650 แต้มก็ ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดนะฮะ กล่องนี้อย่างที่บอกครับ คนซื้อพวก Void Dragon เพราะถ้าเกิดกล่องนี้เปิดราคามาจริงสักประมาณ 8,000 สมมุติกลมๆ คุณได้ Void Dragon กับไอ้ Lychguard สองกองเนี่ยคุ้มแล้วที่เหลือ Overlord แถม Necron Warrior แถมของผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นกล่องที่ค่อนข้างคุ้มราคาอยู่ครับ ใช้คำนี้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ Battleforce กล่องนี้เนี่ย อย่าสั่งเบิ้ลนะฮะ กล่องเดียวพอแล้ว มันมีเหตุผลอยู่คือว่าตัวของกล่องนี้เนี่ย มันให้ Void Dragon มาครับ แล้วก็มันเป็น unique character ที่ใส่2ตัวไม่ได้ดังนั้นเนี่ย คุณได้เกินมาคุณใส่ไม่ได้ คุณต้องเอาไปตั้งโชว์หรือขายต่อ โดยที่ตัว Void Dragon มีมูลค่ามากถึง1ใน3ของกล่องครับ อีกอย่าง Overlord with Translocation Child คือตัวนี้ ตัวที่ยืนข้างหน้าเนี่ย ก็ใส่แค่ตัวเดียว เพราะงั้นกล่อง Necron เป็นกล่องที่1กล่องกำลังดีครับผม ซื้อมากกว่า1กล่องไม่คุ้มนะฮะ ของที่ให้มามันเป็น unique ซะเยอะก็คือเนี่ย unique ตัวเดียวเนี่ย1ใน3กล่องแหละ แล้วก็ไอ Overlord ก็ส่วนมากก็ใส่กันตัวเดียว ก็เลย1กล่องกำลังดีครับผม1กล่องคุ้ม แต่2นี่เริ่มไม่2นี่มันก็ไม่คุ้มแล้วเพราะติดเรื่อง Void Dragon 2ตัวเนี่ยแหละ แล้วอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเวลาเล่นครับ ถ้าเล่น1,000แต้ม ใช้บ้าน Awaken Dynasty แต่ถ้าเป็น 2,000 แต้มจะเปลี่ยนบ้านเล่นนะครับ เคลียร์ตรงนี้ก่อนทำไม เพราะ1,000แต้มเนี่ย เล่นบ้าน Hypercrypt ไม่คุ้มครับ ผมเล่น Awaken Dynasty เก่งกว่า ใช้สูตรอย่างนี้ครับ เรามี Void Dragon 1ตัว 290 แต้ม หลักการคือ ถ้ามันอยู่ใกล้ Vehicle ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยฮะ มันจะทำ Mortal Wound แล้วก็ heal ตัวเองด้วย คือมันดูด สสารจากฝั่งไอตัว Vehicle เขามาเติมพลังให้ตัวเอง แล้วมันเก่งที่ว่าโดน damage หาร 2 เช่น ยิงมา 10 เหลือ 5 ยิงมา 6 เหลือ 3 ยิงมา 2 เหลือ 1 มี Invul Save 4บวก โอ้โห มี Feel No Pain 5บวก อย่างอึดครับผม แล้วเก่งสุดคือเอามันไปตี Vehicle ครับ เพราะว่ามันมี Anti Vehicle ที่2บวก damage D6 บวก2โหดจังกับ Vehicle แต่ไปกับ monster ไม่เกี่ยวนะ เน้น Vehicle อย่างเดียวนะฮะ ถ้าจะใช้ Void Dragon คุ้มคุณต้องไปตีพวกแบบรถถัง Dreadnought หุ่นยนต์อย่างไอ้พวกไอ อะไรนะ Imp Knight Chaos Knight พวกนี้ฮะ จะเก่งมาก ตัวมันเดินอยู่ที่ 6 นิ้ว ก็เข้าถึงเป้าหมายยากอยู่ครับ แต่ว่ามันก็อึดพอที่จะเดินไหว ถ้าไม่โดนลุมยิงแบบหนักๆจริงๆนะ คือถ้าเขาไม่แบบลุมยิงอัดมันรัวๆมากๆเนี่ย มันก็อึดว่ะ โดน damage หาร2 invul save 4บวก Feel No Pain 5บวก มันอึดพอสมควรอยู่นะครับตัวนี้ เพราะงั้นก็เป็นตัวเดินไถของเราครับตัวนี้ จากนั้นครับ Overlord with Translocation Shroud เนี่ย ก็มันจะกล่อง Battleforce นั่นแหละ ใช้มันเป็น Warlord นะครับ แต้ม85แต้ม ติด Veil of Darkness จากบ้าน Awaken Dynasty นะ เพื่อที่ว่าถ้ามีจังหวะก็จะ warp ออกไปจากสนามแล้วไป Relocation ก็คือไปวางตัวในตำแหน่งใหม่ หาจุดยิงดีๆครับ เอาไว้lead Necron Warrior 20 ตัวครับ เพราะว่ามี Resurrection Orb มันทำให้ชุบได้ที่จากเดิม D3 เป็น D6 ชุบได้เยอะขึ้นนะฮะ ค่อนข้างดีทีเดียว Necron Warrior 20 ตัวครับ อ้าวแต่กล่อง Battleforce มา 10 ตัวนี่นะ ก็หาเพิ่มอีก10 ตัวครับ ซึ่งถ้าจะเอาเพิ่มง่ายสุดก็คือเปิดกล่อง Combat Patrol ครับ ได้แน่ๆ 10 ตัว 20 ตัวเป็น 200 แต้ม ติด Ghost Flayer นะฮะ เพราะอะไรการยิงมันอยู่ที่ 24 นิ้ว คือ 12 นิ้วมันก็ดูคุ้มอะความแรงมันดูดีกว่า แต่ 24 นิ้วได้ระยะผมมันช่วยเราปลอดภัยกว่า อย่าลืมว่าถึงแม้จะมีชุบขึ้นมาก็จริงแต่ ไปใกล้เขามากๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปหมดกองนะฮะ ซึ่ง 20 ตัวเนี่ยครับ ถ้ามี Leader buff ปุ๊บเนี่ยมันจะได้บวก1 hit roll จาก Command Protocol ของบ้าน Awaken Dynasty นะฮะ ยิงแม่นขึ้นเยอะมากจาก 4 บวกเป็น 3 บวก ซึ่งปืนก็แรงอยู่นะ แล้วก็ตัวของมันเนี่ย ชุบได้รัวๆจาก Resurrection Orb เวลาใช้ความสามารถ ชุบขึ้นมาครับ ก็คือไอ้ตัวนี้มี Resurrection Orb เราใช้ชุบไอ้เนี่ยที่ D6 แล้วก็ตัวของมันเองมีความสามารถคือ Reanimation Protocol เมื่อทอยชุบเราสามารถ reroll ได้ ก็ถ้าน้อยก็ชุบใหม่ครับ คือถ้าใช้กองเนี้ย lead กับไอ Orb เนี่ย มีชุบแน่ๆ3ตัวไม่น่าซวยขนาดนั้น ทอย2รอบนะ รอบแรกออก2ไม่เอาทอยใหม่ออก1ก็อันนั้น ยอมเถอะน่าจะซวยจริง ถัดไปครับ Overlord 1ตัวอันนี้ก็ได้จากกล่อง CP อยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องเปิด CP 1กล่อง ผมดูในตลาดทำไมหา CP ไม่ได้เหมือนกันไม่เข้าใจอ่ะ ก็ใช้เป็น Tachyon Arrow นะฮะปาแรงมากไอ้ธนูเนี่ย เอาไว้ติด Lynnguard ครับ เพื่อให้มันมีบวก1 hit roll จาก Command Protocol ถ้าเล่น1,000แต้ม Lynnguard 10 ตัวครับผม กอมเมนต์ฟอร์ดให้มา 10 ตัวก็ประกอบเป็น Lynnguard ให้หมดครับ 170 แต้ม War Size Strength 8 AP -3 Damage 2มี Devastating Wound เนี่ยนะ ดีมาก ถ้ามี Noble Lead ก็คือเราเอานี่ lead อยู่แหละ Overlord ฝั่งตรงข้าม strength สูงกว่าเรา strength สูงกว่า toughness เราครับ เช่นเขา strength 8เรา toughness 5ปกติมันจะต้องTo wound ที่3บวกใช่ไหมลบไป1ครับเป็น4เหมือนเดิม เป็นกองที่เรียกว่าอึดเหมือนกันครับ ได้เรื่องของ ลบ wound roll ฝั่งตรงข้ามด้วย เป็นตัวตีที่ดีครับ ก็เอาไว้แบบหาจังหวะเดินเข้าไปแล้วชาร์จเขาได้แก๊งนี้ สุดท้ายครับตัวของพันแต้มคือ Canoptek Doomstalker Overwatch 5บวก บ้าที่สุด ปืน Doomsday Blaster ครับ เป็น Blast เป็น Heavy ระยะยิง 48 นิ้ว ยิงD6บวก1ครั้ง Strength 14 AP -3 damage 3สมมติได้ยิงออกไป 7 นัดเลยเนี่ย damage ของ max คือ 21 damage ครับผม แล้ว Overwatch ที่ 5 บวก ว้าว แปลว่าถ้าเกิดคนเข้ามาในระยะยิงของมันครับ 48 เอ้ย Overwatch เป็น 24 นิ้วใช่ไหม ก็ลุ้นนะครับ Overwatch 5 บวกเนี่ย ปืนมันอย่างแรงเลยนะครับ ถ้ายิงเฉยๆก็เอาไว้เก็บพวกรถถังสบายๆทหารราบก็ได้ แค่รู้ว่าต้องได้ยิงกี่นัด จริงๆแล้วปืนมันจะเก่งกับการยิงพวกที่เป็นแบบ elite ซะมากกว่า เพราะว่ามัน damage 3ไปยิงพวกแบบเลือดหนึ่งเยอะๆไม่ค่อยคุ้ม แต่ก็อย่างว่าแหละ ปืนมันดี ตัวนี้ครับ 145 แต้ม ซึ่งทั้งกองทัพที่เราพูดมาเนี่ย ตั้งแต่Canoptek Lynnguard Overlord Necron Warrior Overlord ตัวนี้แล้วก็ Void Dragon เนี่ย รวมทั้งหมดทุกอย่างพร้อม enchantment ด้วยครับ อยู่ที่ 995 แต้ม เล่นได้เลย ก็ถามว่าเล่นได้เลยยังไง คุณก็ซื้อ Combat Patrol กล่องหนึ่งจะเอา Canoptek Doomstalker กับไอ Overlord แล้วก็ Necron Warrior 10 ตัว แล้วก็บวก Battleforce ครับ1,000แต้มเล่นได้สบายๆ จัดตามได้เลยครับ เป็น Awaken Dynasty นะ พอบอกเฮ้ยพี่ผมอยากขึ้น 2,000 แต้มทำยังไงครับ เปลี่ยนบ้านผมเป็น Hypercrypt Legion ครับ บ้านนี้ทุกคน รู้สึกรังเกียจกันนะฮะ แต่เราไม่ได้เล่นขนาดนั้นนะ เราเล่นเป็น คู่ Infantry ครับผม บ้าน Hypercrypt Legion นะครับ มันจะมีความสามารถคือว่าศัตรูจบ turn ปุ๊บ เราหยิบ unit ที่ไม่ติด engagement เนี่ย ในสนามเราเนี่ย ไปไว้ใน reserve ได้ 3 unit ทำไมได้ดียังไง ก็สมมติว่าคุณยิงเขาอยู่เขาตายหมดแล้วคุณโหจะเดินไปยิงตัวหนึ่งโคตรไกลเลย คุณก็ดึงออกมาครับผม แล้วก็ไปวางใหม่ แบบ strategic reserve ครับ turn 2ฝั่งเราไม่จะขอบไม่เกิน 6 นิ้ว turn 3ขึ้นไปจากขอบฝั่งไหนก็ได้ไม่เกิน 6 นิ้วเนี่ยฮะ เราแทบจะล้อมยิงเขาได้เลยใช้คำนี้ดีกว่า หลักการการเล่นถ้าเป็นตอนเล่น1,000แต้มจะเป็นการเดินไถ ยิงยิงไถไถแต่ถ้าเป็น2,000แต้มจะเปลี่ยนใหม่คือ ยิงเสร็จปุ๊บ ยิงเสร็จเขาตายหมดดึงออก เข้ามายิงใหม่เขาจะเข้ามาตีเราจบ turn เขาปามาไม่ถึงดึงออกหลบไปไกลๆยิงเขาใหม่ครับผมมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ด้วยความที่เป็น 2,000 แต้มเนี่ยเรามีแต้มเพียงพอที่ใส่ Monolith 400 แต้มได้ที่ตัวนี้ ยังมีในตลาดนะ ถ้าเกิดใครจะหาซื้อกัน ทำอะไรได้ตัวนี้บอกว่าในช่วง reinforcement step ครับ เราสามารถดึง infantry จากในสนามหรือใน reserve เนี่ย มาวางไว้ข้างไอ้เนี่ยระยะ 6 นิ้วได้ โดยที่ว่าตอนวางไม่ต้องติดต้องไม่ติด engagement ของศัตรูและชาร์จไม่ได้ ผมอ่านเสร็จปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แปลว่าถ้าเกิด unit เราติด engagement ศัตรูเช่นเราตีเขาอยู่เนี่ย infantry ของเราเนี่ยติด engagement เขาชาร์จเข้ามาแล้วถึงตัวเนี่ย เราดึงหนีได้นะครับ ความสามารถของ Monolith แต่ความสามารถบ้านเนี่ย ดึงหนีถ้าเป็นความสามารถของบ้าน Hypergryph Legion เนี่ย ต้องหยิบออกตอนที่ไม่ติด engagement แต่ถ้าเป็น Monolith หยิบอะครับ มันหยิบติด engagement ได้ด้วยนะ ไม่เหมือนกัน ก็ใช้ในการดึงหนีได้ด้วยโว้พอดึงหนีเสร็จปุ๊บ มาวางใกล้ๆเราแล้วก็ยิงต่อ และตัวเนี้ย Monolith เนี่ยมัน deep strike ได้แปลว่า ถ้าคุณดูแล้ว เฮ้ย โซนนี้เนี่ย ไม่ค่อยมีตัวละครศัตรูเลยค่อนข้างเปราะบางคุณเอานี่ deep strike ลงมาปุ๊บ แล้วคุณก็ใช้ความสามารถของ Monolith เนี่ย ดึงเพื่อนออกจากสนาม วางใกล้ๆมันช่วยยิงเนี่ยฮะ อันนี้แสบจริงครับผม โอเค 400 แต้ม Monolith ครับ Imotekh the Stormlord ตัวนี้100แต้มครับผม เอามาเพื่อแจก 1 CP ฟรี ก็ Command Phase ถ้าเกิดไม่มีใครค่ายนี้ได้ครับ อยู่บนสนามก็บวก 1 CP ไปดื้อๆเลยครับ แล้วมีท่า Lord of Storm ครับผมที่ทำ damage ศัตรูรอบตัว ก็หลักๆเอามา lead Immortal 10 ตัวครับตัวนี้ เพื่อ save ชีวิตมันด้วยแล้วก็ช่วยยิงด้วย Immortal ครับ เรามี 10 ตัว 2 unit 1 unit 150 แต้ม ก็ปืนที่ใช้เป็น Tesla Carbine ครับ Assault Sustain Hit 2บวก Sustain Hit 2ไม่2บวกพูดผิด ก็เป็น 10 ตัวให้ตัวของ Imotekh Lead แล้วก็อีก 10 ตัวเนี่ย เอาไว้เดินยิง เพราะหลักๆเราคือดึงออกจากสนามลงมายิงใหม่ดึงออกจากสนามลงมายิงใหม่ การมีตัวยิงเยอะๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้ากับแนวทางการเล่นของ Hypercrypt Legion ของเราครับผม อันเนี้ย แล้วก็เปลี่ยนนิดนะฮะ Overlord with the Translocation Shroud เนี่ย1,000แต้มเราติดเป็น Enchantment ของ Awakened Dynasty ครับผม แต่อันนี้เราเปลี่ยนใหม่ ต้องเป็น Dimensional Overseer 25 แต้มครับ ปกติ Hyper Fetching ของบ้าน Hypercrypt Legion เนี่ยหยิบออกได้ 3 unit แต่ถ้าเกิดติดอันนี้ไว้หยิบออกได้ 4 unit ครับผม ก็แปลว่ายิงยิงอยู่ดีๆศัตรูจบ turn ให้เดี๋ยว turn หน้าเราเข้าหาเนี่ย ดึงออกมัน 4 unit ครับ แล้วค่อยเข้ามายิงเขาใหม่ครับผม อย่างบ้าอันเนี้ย แต่ก็บวกไปอีก 5 แต้มนะ ก็คือไอ้ Dimensional Overseer ที่มัน 25 แต้ม ถ้าเป็นของบ้าน Awakened Dynasty ที่เป็นอีกอันนึงอ่ะ มัน 20 แต้ม สุดท้ายครับ Doomsday Ark 190 แต้ม ดียังไง ก็ปืนมันเป็น blast เป็น heavy ระยะยิง 72 คือทั้งสนามแหละ ยิงD6บวก1นัด to hit 3บวก strength 18 18 นี่บางทียิงพวกแบบ Elite Toughness 9เนี่ย to นี่2บวกเลยนะ AP -4 damage 4ครับผม ถ้าเกิด Movement Phase มันไม่เดินนั่งอยู่กับที่แล้วยิงนะฮะ ปืนที่ยิงมี Devastating Wound ด้วย ตัวยานมี Invul Save 4บวก คือถ้าแบบเป็นส่วนตัวผมนะผมใส่เนี่ยสามลำอ่ะ แต่ถามคนเล่นในคอร์สบอกพี่ใจเย็น มันไม่ใช่อย่างนั้น โอเค ลำเดียวก็ได้ ก็อีก190แต้มครับผมเป็น1,990แต้มกับเติมตัวนี้เข้าไปนะฮะ อ่ะ สไตล์การเล่น2,000แต้มเป็นยังไงบ้าง ก็เอา Void Dragon ครับเปิดเลยครับ แล้วก็เดินไถรถถังศัตรูไปไถหุ่นยนต์ศัตรู Dreadnought Imperial Knight Chaos Knight เนี่ยเอา Void Dragon ไถ Doomsday Ark ครับ วางมุมดีๆ อาจจะวางตรงกลาง หรือจะวางตรงขอบก็ได้ ให้มันครอบคลุมสนามรบ ยิงสนับสนุนเพื่อนนะผม เพราะปืนมันแรงมาก ถ้าติด Devastating Wound แบบ ทอย to Wound แล้วออก6นะฮะ เลือด 12 ปิวเอาง่ายๆนะครับ มันยิงแรงมากๆ แล้วก็Canoptek Doomstalker ครับ ช่วยยิงกดดันระยะ 48 นิ้วก็ค่อนข้างจะแบบกดดันโซนเนี่ย ให้ฝั่งตรงข้ามบุกเข้ามาได้ยากมาก ส่วนถ้าเกิดใครเข้ามาใกล้กว่านั้นก็มี Immortal Necron Warrior ครับ ยิงบีบเข้าไปอีก แปลว่าถ้าโซนไหนเรายืนคุมเยอะๆเนี่ยเขาเข้ามาไม่ได้เลย เรามียิงตั้งแต่ 72 48 24 ยิงกดได้หมดถ้าเกิดเขามาใกล้ถึงตัวแล้วทำไงดีอ่ะ ก็จบ turn ศัตรูครับผม เอาความสามารถบ้านเราอะดึง unit เราออก เอ้ย มาถึงก็เหรอ ดึงออกครับผม แล้วเดินเข้ามายิงใหม่จากโซนอื่น ถ้าเกิดว่าเฮ้ย แต่ถ้ามันไกลไปพี่ Strategic Reserve เข้ามาไม่ถึงจากขอบสนามไม่ถึงทำไงดี ก็เอา Monolith ครับ deep ลงมา turn 2ครับผม แล้วก็ดึงเพื่อนที่เราอยากจะใช้เนี่ย ไว้ใกล้ Monolith แล้วก็ยิงใส่เขาครับ จบ มันคือการที่เราหน้ากระดานยิงใส่เข้าไปทัพนี้นะ พอเขาเปลี่ยนแนวเดินถอย เราก็ดึงออกจากสนามไปตั้งหน้ากระดานใหม่ยิงใส่เข้าใหม่ครับผม มันคือการ warp ล้อมยิงเข้าไปเรื่อยๆครับนี่ว่า เราจะชนะแหละครับ ตามนั้นทัพนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับข้อมูลของ การเล่น Necron 2,000 แต้มจากกล่อง Battleforce ก็จบแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น Hypercrypt Legion เนี่ยค่อนข้างเก่งอยู่ในช่วงนี้ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณ Legendary Wargame อีกครั้งสำหรับการสนับสนุนในครั้งนี้ครับ แล้วก็พวกของต่างๆในคลิปนี้ เราลงลิงก์ Shopee ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ใครสนใจก็กดซื้อจากลิงก์ได้เลยครับผม เป็นการสนับสนุนช่องผมเองในตัวด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ Brother.